안녕 สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Pumpkin Snap นะคะ วันนี้เราจะมาแกะอัลบั้มของวง G-IDLE อีกแล้วนะคะ และอัลบั้มที่เราจะมาแกะในวันนี้ก็คืออัลบั้ม I Love แล้วก็อัลบั้ม I Feel นะคะ จริงๆแล้วสองอัลบั้มเนี้ยเราสั่งไว้นานมากๆแล้วแหละ แล้วของก็ส่งมาถึงบ้านเรานานมากๆเลยค่ะทุกคน คือเวลา ไอดอลเนี่ยออก product ใหม่ๆ หรือว่าอัลบั้มใหม่ๆเนี่ยเราก็จะกดสั่งสั่งสั่ง pre-order ไว้ตลอดนะคะ แต่ด้วยความที่เราอะเรียนอยู่ที่ต่างประเทศนะ แล้วกว่าจะได้กลับไทย กว่าเราจะได้กลับบ้าน กว่าเราจะได้มาแกะของดูพัสดุ กว่าเราจะได้ unbox กว่าจะได้มาถ่ายคลิปนะ แล้วกว่าจะตัดคลิปอีก คือกว่าจะได้ลงอะมัน delay ไปมากๆเลยว่ะทุกคน ช่องเนี้ยก็คือความ real time เป็นศูนย์นะ วันเนี้ยวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะ นับถอยหลังอีกแค่ สาม วันนะคะ ก็คือคอนเสิร์ต G-IDLE World Tour I AM FREE-TY สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นในกรุงเทพนะ เราก็เลยอารีบมาถ่ายคลิปแบบว่าเอา feel ก่อนที่จะได้ไปคอนเสิร์ตจริงๆนะคะ อ่ะ อันนี้คืออัลบั้ม I Love นะคะ แล้วก็อันนี้คืออัลบั้ม I Feel อันเนี้ยที่บ้านเราเผลอแกะไปเพราะว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของตัวเองนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือยังไม่แกะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะจากอัลบั้ม I Love กันก่อนนะคะ <gasps> มาแล้ว คุณโซยอน ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรอะ I Love ก็จะมีทั้งหมด สาม เวอร์ชันนะคะ เป็นอัลบั้ม Born Ver Act Ver แล้วก็อันนี้ X ไฟว์ Ver เราเราเริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน ว้าว มีความเป็นแบบฟิล์ม เอ็กซเรย์ จะเป็นสีเขียวนีออนแบบเรืองแสง สวยมากทุกคน โอ้ my god คุณมิยอนสวยมากเธอ อุ๊ย อันนี้คืออะไร โปสเตอร์เหรอ อูกี อูกี เป็นโปสเตอร์อูกีนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน โอ้ my god โอ้ my god what is this คุณโซยอน เป็นเหมือนแบบภาพฟิล์มเอ็กซเรย์ อันนี้เหมือนแบบสแตมป์ สแตมป์ โอ้ยโซยอนสวยมาก โอ้ my god โอ้ โอ้ น้องชู และคนข้างหลังคือ คุณมินนี่ ต่างหูแบบว่าความ butterfly ใดๆ น้องชูสวย โอ้ my god น้องชูสวยมากเธอ โอ้ my god น้องชู my god สวยมาก เวอร์มาก หมดแล้ว มาที่เวอร์ชันนี้ Act World นะคะ ลุยเลย ว้าว โอ้ สาวผมบรอนซ์ทั้งหลาย เปิดด้วยคุณมิยอน เอาล่ะ Who's this? สวยมาก คนสวยค่ะ คุณมิยอนเด้อ โปสเตอร์รอบนี้ วู้คุณโซยอน ผมสั้น ผมบลอนด์ระดับ โอ้โห โอ้ my god คุณมิยอน และคนข้างหลังคือ คุณโซยอน โอ้ my god อัลบั้มนี้ได้คุณมิยอนกับโซยอน แล้วก็เป็นสติกเกอร์อันนี้ น่ารักมาก ไปต่อว่ะโอ้คอนเซปต์นี้คือเลิศมาก ว้าว นี่เป็นสแตมป์แบบครบ member แล้วก็ภาพ X-ray ที่คือน้องชู อุ้ยอูกี้สวยมาก ตอนคอนคอนเสิร์ตปีที่แล้วนะ อูกี อูกีพูดว่า อูกีน่ารักไหมคะ แล้วทุกคนก็บอกอูกีน่ารัก แล้วอูกีก็ตอบทุกคนว่า ความจริงแล้วอูกีเป็นคน cool cool ค่ะ นี่ไง เป็นไงล่ะ เออ น้องชู สวยมากเนาะ ผมบลอนด์ ถ้าจำไม่ผิดนี่คือชูฮวาไม่เคยย้อมผม ไม่เคยทำสีผมเลย ก็คือเพื่อคอนเซปต์นี้ก็คือยอม คือเลิศวิแล้วทำออกมาสวยมาก เออ เอาไป ลืมโชว์คนสวยเธอ สวยมาก ให้ตายเถอะ ใครอะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะทุกคน เอาเป็นไงล่ะ ความสวยมันกระแทกตา อัลบั้ม Love อัลบั้ม Love อัลบั้ม I Love เวอร์ชันบอนเวอร์นะ เวอร์ชันสุดท้าย ไปเลยโอ้โหให้ทายว่าคนนี้คือใคร น้องชูเหรอ ทุกคนคือหัวบอลไปหมดอะทุกคนคือหัวบอลก็ไม่แน่ใจว่าคือใคร ใครเอ่ย น้องชูใช่ไหม น้องชู น้องชูจริงๆด้วย โอ้ คุณมิยอน โกงมากอะ คือสวยไม่ไหว สวยสุดๆ ดูสิ ดูสันจมูกเธอสิคะ โอ้โห โอ้ยคุณมินนี่ คุณมินนี่ อุ้ยอันนี้สวยอะเป็นสแตมป์สีดำครบ member เอ้ยอันนี้สวยอะชอบชอบชอบสีมันนะ แล้วก็เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ คุณมินนี่อ่ะมองไม่เห็น <laughs> ได้คุณมินนี่นะทุกคน น่ารักมาก ไป ไปต่อ โอ้ยสวยมาก อ๋อ สวยมากเลยอ่ะ Oh my god Oh my god Oh my god ทำไมเธอสวยจังคุณมินนี่ ตอนเด็กๆคุณแม่เลี้ยงด้วยอะไรอ่ะ คุณแม่ให้กินอะไรอ่ะทำไมสวยจังเลยอ่ะ ดูสิ เกินปุยมุย อุ้ยคุณโซยอนแซ่บมากเด้อ แซ่บมากสวยมาก ฮัลโหลโทรหาใครคะ อุ้ย น่ารัก คือสวยเซ็กซี่แต่แบบน่ารัก อุ้ย ผมส้ม เฮีย โอ้ my god คุณโซยอนอีกแล้ว แล้วก็คุณมิยอน ว้าว โอ้ยโอ้ยสติกเกอร์นี้น่ารักอ่ะ ไปค่ะ โอ้ my god สวยมาก โอ้ น้องชูสวยขึ้นเยอะมากเลยเนาะแบบว่าดูโตขึ้นอะแล้วก็สวยขึ้นแบบของเขาอะ อืม สวยมากทุกคน ทุกคนแย่งกันสวยอะเหนื่อย เหนื่อยจะชม อ่า ซีดีอยู่สีขาว ทุกคนก็คือเราอะลืมสิ่งนี้ไปนะ อันนี้คือเป็นการ์ดที่เราไม่แน่ใจว่าเราได้มาจาก เอ่อการ pre อัลบั้มหรือว่ามาจากทางร้านที่เรา pre อัลบั้มด้วยนะ แต่มันแบบว่ามีจำนวนหลายใบ แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่ามันครบ member หรือว่าเป็นแบบสุ่ม random นะเดี๋ยวเราจะ ลุ้นไปด้วยกันละกัน คนแรกเป็นโซยอน น้องชู ต่อไป มินนี่อุ้ยเราว่าแบบครบ member แน่เลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ไอ้ยาคุณมินนี่แล้ว oh my god สวยมาก น้องชู แล้วคนสุดท้าย อุ้ยแสดงว่า random นะเนี่ย โซยอน โอ้ยอ่ะ มาทุกคนเรามาต่อกันที่อัลบั้ม I Feel กันนะคะ อุ้ยอะไรอะเหมือนการ์ดแบบเหมือนไพ่เลย อ๋อ Queen Card ไงทุกคน Queen Card ใช่ ฉันก็ว่าทำไมเหมือนการ์ดเหมือนไพ่อ๋อ Queen Card ไง เออโอโอ้ มาละ มาแล้วทำไมรีบมาจัง ปิดก่อน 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 เก็บไว้ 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 ฉันตกใจหมดเลย อันนี้เป็นเวอร์ชันที่เป็นน้องแมว แล้วก็เป็นดอกไม้ แล้วก็เป็นการ์ด เป็นไพ่ แล้วแกะอะไรก่อนดี เริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน ยูนาบี ไปฮะ มาเลยเหรอ มาเลยเหรอทุกคน โอ้ โอ้ คุณมินนี่ เห็นคนแรกเลย แล้วก็เป็นเหมือนการ์ดโอ้ เหมือนบัตรแบบ บัตรคนไข้ในโรงพยาบาลหรืออะไรสักอย่างที่เป็นแบบว่าใน เอ็ม วี อ่ะ ว้า โอ้ย คุณโซยอนน่ารักมาก โอ้ my god คุณโซยอนน่ารักมาก อุ้ยน่ารักมาก นี่เราก็เป็น Jaden Identity Card เป็นของคุณโซยอน แล้วก็เป็นโพลารอยด์คุณมินนี่ อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยอัลบั้มนี้น่ารักกว่าที่คิด มันมีสติกเกอร์ เป็นดอกไม้ เป็นหนามใดๆก็มีผีเสื้อ อ๋อ เป็น tracklist และ สวยมากทุกคน ทุกคนมันจึ้งอ่ะ ดูดิ คือคุณอูกี จึ้งมาก ชอบอ่ะ ชอบเวลาเขาแต่งหน้าอย่างเงี้ย คือสวยจึ้ง อูกีสวยมาก สวยเอาเลยโอ้จมูกใครเนี่ย สไลเดอร์อย่างนี้ คุณมิยอน สวยมาก สวยตลอดไป สวยจริง สวยจัง คุณนี่ คุณมินนี่ กับผมหน้าม้าลอน น่ารักมาก อุ้ยน่ารักมาก มินนี่ อ๋อ มีความผีเสื้อ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น Butterfly World มั้ง ถ้าจำไม่ผิด เราไม่ได้แบบ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เตรียมสคริปต์มา แต่แบบคุณคุณว่าเออ มันมี Butterfly Version เนาะ อืม ก็เลยเป็นอย่างนี้ สวยมาก เนี่ยเราชอบเวลาเขาแต่งหน้าอย่างเงี้ย มันแบบว่า สวยจึ้ง มีความ glitter กริตใจ มีกาบผงกาบเพชรติดหน้าเนี่ยเนี่ย รูปเนี้ยเมื่อกี้สวยมากที่เป็นแบบรูปเดียวกันกับโปสเตอร์เมื่อกี้ สวยมาก oh my god เหมือนแบบ สวยเหมือนแบบไม่มีอยู่จริงอ่ะ สวยแบบอยู่ในนิยาย โอ้ เนี่ย เหมือนอยู่ในเทพนิยาย น้องชู สวยมาก oh my god น้องชูสวยขึ้นเยอะมาก ฉันพูดจริงๆ สวยอยู่แล้วก็คือสวยแบบสวยขึ้นอะทุกคนเข้าใจไหม นี่อ๋อเป็นซีดีสีดำสวย สวยเลย มาต่อกันที่ น้องแมว ขอเรียกว่า cat version ไปก่อนละกัน น้องแมวคนนี้ น้องแมวคนนี้ น้องแมวตัวนี้ แกะยังไงดี เป็นแบบ feel สมุดโน้ตหนังสือ อุ้ยทำไมซีลมันติดแนบกับอัลบั้มจังกลัว ฉันกลัวมันจะขู่อัลบั้มนะ นี่ ชวบว้า โอ้ย เป็น feel น่ารัก feel feel แบบ วาย ทู เค อะเธอ มิยอน กับ teddy bear สวยมากอุ้ยดูเด็ก ดูเด็กมากเลยอะ คุณมิยอน พี่ใหญ่ หน้าเด็กมาก สวยมาก พอมัดผมแบบนี้แล้วแบบโอ้ย ไฮไฮว้ามันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว ห่อเป็น โปสเตอร์คุณมิยอน แล้วก็ โอ้ น้องชู เป็นโพลารอยด์น้องชู น่ารักอ้าคุณมินนี่ โอ้โห อ้าวคุณมินนี่น่ารักมาก ขอเวลาหวีดเมน ขอเวลาหวีดเมนแป๊บหนึ่งนะทุกคน คิมมินนี่ยนตรรักยนตรรักใช่ยนตรรักคุณซอยอน อะไรอะทำไมเป็นอย่างเงี้ยฟุบ อ๋อมันคือสติกเกอร์ตกใจหมดเลย ฟุบ คุณมิยอน อุ้ยสวยมาก บัตรประชาชน identity คุณมิยอน และ ฟุบฟุบฟุบ ฟุบฟุบฟุบอ้า โซยอน oh my god รูปนี้สวยมาก แล้วชอบชอบชอบความแบบว่าการ์ดที่เป็นดำๆอยู่แล้วนะ ส่วนตัว และสิ่งนี้คือปุ๊บปุ๊บคุณโซยอน ใช่ใช่ไหมทุกคน ใช่ใช่ไหม บอกฉันที ว่ามันไม่ใช่รูปเดียวกันใช่ไหม บอกทีว่ามันไม่ใช่รูปเดียวกันนะได้ซ้ำอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ รูปเนี้ย เพิ่งพูดไปว่ารูปเนี้ยคุณโซยอนสวยมาก แต่ฉันก็ไม่ได้อยากได้ซ้ำสองใบไหม เออทำอัลบั้มแบบแบบเป็นสมุดโน้ตอย่างงี้ก็ดีนะ คือแบบมันเปิดง่ายดีอะ ว้าโอ้ เธอเธอเธอ ชูฮวาสวยมาก แต่ ถ้าน้องชูสวยขนาดนี้ วันไปคอนฉันต้องโดนตกแน่ๆเลยอะฉันต้องหลุดเมนแน่ๆเลย ไม่เป็นไรฉันยินดี แอบมาทำอะไรกันสองคน สวีทแอบสวีทกันอะสิอ่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ฮยอฮยอ อุ้ยสวยมากทุกคน ทุกคนคือสวยมากทำไมทุกคนดูเด็กลงอ่ะ งง ทุกคนดูเด็กลงอ่ะ และสวยขึ้น มันเป็นไปได้ยังไง สวยกินคน สวยกินคนมาก โอ้ my god คุณมิยอนคือสวยเกินเบอร์ สวยแบบขี้โกง โอ้ น้องชู เธอ ฉันพูดจริงๆว่าชูฮอสวยขึ้นมาก อุ้ยซีดีอันนี้น่ารักมากเลยอะ เป็น feel น่ารักคือปกติเราไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบว่าน่ารักน่ารักนะ แต่ว่าอันนี้คือชอบน่ารัก นี้เหมือนสำรับไพ่เลย เขาต้องตั้งใจทำมาให้มันเหมือนแบบสำรับไพ่แน่ๆ อันนี้เดา ไปฮะ ฟึบฟึบฟึบ คิมมินนี่ นิชา ยนตรรัตน์ Come on come on come to me please โอเค เปิดยังไงอะ อ๋อเปิดอย่างนี้ ไม่ยากโอ้โห what is this อันนี้คืออะไร วะ ฮูฮูฮูอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ ใช่ไหม อ๋อ เป็นการ์ดเลย หอ เป็นการ์ดเลยเหรอ สีชมพูพริ้งเวอร์ โอ้ my god อุ๊ย น่ารักมาก เหมือนกับในการ์ตูนเรื่องอะไรสักอย่างอะ ที่ที่เป็นแบบ เด็กผู้หญิงขับรถลูกกวาดอะอะไรสักอย่างอะทุกคนคิดภาพออกไหม คิดออกไหม มันคือการ์ตูนเรื่องนั้นอะ คุณมินนี่นะ โอ้ชมพู คือถ้าไซส์เล็กกว่านี้เราจะสับไพ่แล้วนะ เออเอาสิเอาสิแล้ว queen card อยู่ไหนอะ queen card อะ มันชื่อเรื่องอะไรอะ Sugar Rush เหรอ คุ้นคุ้น Sugar Rush Candy Crush ไม่ใช่ Candy Crush มันเกม เออสิ เออเยอะนะ ไพ่สำรับหนึ่งมีกี่อัน อันนี้คือสับมาให้เราเลยแล้วกัน นะ คิมินี่ มิยอน ชุฮวา อุกิ โซยอน อ๋อโอ้โอ้ โอ้สิ่งนี้คือซีดีเหรอ จิ๋วเหรอ ทุกคนน่ารักมาก ซีดีจิ๋วทุกคน ดูดิ เป็นซีดี ซีดีจริงๆปะ น่าจะเล่นได้จริงๆอ่ะ ว้าว อุกิ ฮ่าฮ่าสติกเกอร์คุบ โอ้ และการ์ดนะทุกคนมาแล้ว หนึ่งสองสามอ่ะโพลารอยด์ก่อนโพลารอยด์ก่อนหนึ่งสองสามปุ๊บ น้องชู อุ้ยน่ารักมาก เป็นหญิงสาวบาร์บี้ มงกุฎเจ้าหญิง บลาบลาบลา หวาน อุ้ยมาละหนึ่งสองสาม yes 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 ทุกคน มินนี่มาแล้ว นี่น่ารักมาก มีความชมพูพริ้งมงกุฎมงใจ และ ไอ ดี card สิ่งนี้คือ ฟุ๊บ คุณโซยอน คุณโซยอนอีกแล้ว Type Queen name โซยอน โอเค นี่นะฮะ คุณมินนี่มาเยี่ยว คุณมินนี่มาเยี่ยว อัลบั้มนี้คือเยอะมาก จำนวนไพ่ แม่เปิดประตูมาทำอะไรลูก อ๋อ เล่นไพ่อยู่ งง ฟุบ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  โอ้ คุณโซยอน แล้วก็ลายเซ็นเหรอ อ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็นอันที่เราได้มาจากร้านที่เรา pre-order อัลบั้มนะ นี่ นี่คุณมินนี่ เป็นการคุณมินนี่ แล้วก็เป็นโพลารอยด์น้องชูกับโซยอน แล้วก็เป็น signature นะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ จริงๆอะอยากได้แบบเนี้ย ครบเมม แต่ว่าเขาไม่มี แล้วก็เราเลือกได้แค่สามอันนะ โอเค จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการแกะอัลบั้มวง G-IDLE นะ เป็นอัลบั้ม I Love แล้วก็อัลบั้ม I Feel นะคะ เดี๋ยวก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ บาย